สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาดาเรืองพรหม วันนี้หนูจะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยางโพรง จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยางโพรง ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ถนนไชยาคลองไม้แดง ตำบลปากหมาก อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเนื้อที่ประมาณ 28 ไร่ ตั้งอยู่ใกล้เขื่อนบ้านยางโพรง จัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 โดยมีจ่าสิบตำรวจจรัญรักเมือง เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบัน ครูใหญ่ชื่อ ร้อยตำรวจเอกประทีปช่วยสงฆ์ รองครูใหญ่ ร้อยตำรวจตรีสุรพงษ์ชื่นวิเศษ ดาบตำรวจบรรจบรักษาพราหมณ์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยางโพรง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูตชด10 นาย ครูอัตราจ้าง2คน ครูผู้ดูแลเด็กเล็ก3คน และมีนักเรียนทั้งหมด202คน หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เทียบเคียงมาตรฐานสากล การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ สามารถคิดวิเคราะห์เป็น และประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงชีพตนเองได้ในอนาคตอย่างซื่อสัตย์สุจริต ดังปรัชญาของโรงเรียน สร้างภูมิปัญญา พัฒนาคุณภาพชีวิต สัมฤทธิ์ผลความมั่นคง
DOLL doll ตุ๊กตา DOOR door ประตู
ห้องสมุดนำสมัย แหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง
ห้องสมุดโรงเรียนตชด.บ้านยางโพง ดำเนินการภายใต้ชื่อกิจกรรม ห้องสมุดสุดหรรษา ปัจจุบันมีหนังสือจำนวน 4,429 เล่ม รองรับนักเรียน 202 คน มีจ่าสิบตำรวจหญิงสกาวเดือนศิริยา เป็นครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมห้องสมุด และมีบรรณารักษ์จำนวน 3 คน คอยให้บริการ ยืม คืนหนังสือ นอกจาก
ห้องพยาบาล การพยาบาลเบื้องต้นถูกสุขอนามัย โรงเรียนได้จัดให้มีการดื่มนมทุกวันตอนเช้า เพราะมีนักเรียนบางส่วนไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามาโรงเรียน ทำให้ไม่มีสมาธิในการเรียนหนังสือ และเพื่อช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติของกล้ามเนื้อ ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารเป็นปกติ และขับถ่ายได้สะดวก กิจกรรมสหกรณ์ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมให้โรงเรียนสามารถให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักการสหกรณ์ที่ถูกต้องให้กับนักเรียนได้ถูกต้อง โดยสามารถบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้หลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้ ในฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
เรียนของหนูมีการทำเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมากมาย ด้านชนิดพืช ได้แก่ ฟักเขียว พริกขี้หนูสวน
มะละกอ มะเขือ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว กล้วยเล็บมือนาง
ถั่วครกครับ
ขนุน กล้วยหอมทอง
นี่คือลูกปลักค่ะ
กิจกรรมสัตว์มีดังนี้คือ การเลี้ยงปลาดุก โรงเรียนของหนูมีการเลี้ยงไก่ไข่จำนวน 117 ตัว มอสเรามาเก็บไข่เป็ดกันเถอะ ไข่เป็ดที่เก็บได้วันนี้ครับ
การเลี้ยงหมู
กิจกรรมแปรรูปถนอมอาหาร
น้ำเกลือนี่รสชิม คนยังไงคนให้มันทั่ว
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆได้ชมเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนพวกเราแล้ว
นับว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะเชียร์ โรงเรียนของเรามีความอุดมสมบูรณ์ทั้งด้านกิจกรรมพืชและกิจกรรมสัตว์
หากเพื่อนๆคนใดสนใจการทำเกษตร การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ และรวมไปถึงผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ สามารถมาเยี่ยมชมที่โรงเรียนพวกเราได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยางโพรง ได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาก้าวไกลไปกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และพัฒนาระบบการทำงานให้ทันสมัย เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องในทุกๆด้าน และเจริญก้าวหน้ามาอย่างเป็นลำดับ ตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาคุณภาพครู คุณภาพผู้เรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และอื่นๆมาเป็นลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากร ชุมชน และชาวตชด.บ้านยางโพรงทุกคนร่วมมือกัน